ครับวันนี้เลงก็จะพาทุกคนมาชิมร้านอาหารนี้นะครับ ร้าน Ad Hoc นะคะ
มึงผมดำฉันไม่ชิน
เอ
ไม่ชินค่ะ
คือพีหรือเปล่า
เกิดผิด
หนึ่งทุ่มไม่มี
ไม่ได้
ครับผม
จริง แล้วตอนนี้คืออะไร ทุ่มทุ่มสี่สิบหก
ไหนไหนใครบอกว่านัดทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งมีจริงหรือเปล่า
รีบมาแบบสุดฤทธิ์แล้วนะ
แล้วตกลงกันแล้วใครมาช้าคือจ่ายนะจ๊ะ
อุ๊ย
อันนั้นคือดีลดีล
ดิวดิวดิว
ดิวเหรอ
งั้นงั้นกลับก่อน
ป่ะ บายบาย
เขาก็มีซองน่าจะเป็น list อาหารวันนี้ 12 คอร์สนะฮะ
ต้องถ่ายรีวิว ถ่ายรีวิว
นี่นะครับก็จะเป็น
อ้าวสตี
list วันนี้นะครับที่จะชิมนะจ๊ะ
หลักเป็นหอยนางรมนำมาจากประมงพื้นบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
อืม
แล้วก็จะใช้ความเปรี้ยวมาจากส้มซ่านะคะส่วนความเค็มเราจะนำมาจากตัวสาหร่ายพวงองุ่นที่อยู่ด้านบนผงสีเขียวๆที่โรยอยู่ทำมาจากใบมะกรูด
ครับผม
ช่วยทำให้จานนี้มีความหอมมากขึ้นค่ะ
ครับ
Enjoy ค่ะ
ขอบคุณครับนี่จานแรกเป็นหอยนางรม
ขอบคุณครับ
ก็โรยโรยมาแล้วเดี๋ยวเคลียร์เอง
ดูดีเวอร์ อืม
ที่ทำจากงานให้กูบ่อยๆไงที่กูไปคุยกับเขามาแล้ว
อ๋อ
อืม
วันนี้เขาออกทีมพอดีคุยกับกู
ไม่นะให้กูไปช่วยเลย
เขาบอกว่าเพื่อนน่าจะดูพวกแบบว่าเด็กเราจะมีเด็กในสังกัดด้วย
อันนี้หมายถึงว่าโปรเจกต์ใหม่วันนี้
ซีรีส์วายกูทำเลยอ่ะ
ซีรีส์วายอ๋อ
อันนี้คือน้ำมังคุดออร์แกนิก
ปีใช่ปะกูสอนอยู่
อืม
อืมอร่อย
อืม
มึงน้ำจิ้มดีมาก
หลักเป็นมะพร้าวแก่นะคะนำมาคั้นใหม่ที่ครัว
ชื่นใจ
และเคี่ยวจนเป็นขี้โลซึ่งเป็นสีน้ำตาลเป็น base ในการทำจานนี้ตัวน้ำมะกรูดเล็กน้อย ลงไปในเนื้อหลนค่ะ จะให้รสชาติและความรู้สึกที่แตกต่างกันค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
Enjoy ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็ตัวนี้
ลองแบบไม่บีบก่อน
ลองแบบไม่ดีแล้วก็อีกอันหนึ่งดีหิวตั้งนานแล้ว
นี่ทุกคนแล้วก็จะมีคาเวียร์มันจะเป็นหลน ก็คือมีกุ้งมีอะไรอย่างเงี้ยรสนะ
อร่อยอ่ะ
อืม
ดีอ่ะ
อืม อืม
เรามีให้นะ
อืมใช่เนาะ
ดีดีดี
เป็นไง dish นี้โอเคไหมเพื่อน
กู
รสเนาะอร่อยเนาะ
ทีมงานก็บอกแกคนถาม
อร่อยอ่ะ
เนาะ
ดีมาก
สุภาฟาร์มนะคะ จังหวัดขอนแก่น
อ๋อ
เรานำเนื้อไป
ครับผม
brine กับสมุนไพรและเครื่องเทศไทย จากนั้นนำมา smoke ต่อกับถ่านไม้ขาวเป็นเวลา
ครับ
12 ชั่วโมงค่ะ ตัวเนื้อนะคะ สีแดง ๆ ที่เห็นอยู่เนื้อสุกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเกิดจากกระบวนการ curing และการ smoke เฉยๆค่ะ
ครับ
dipping ด้านหน้าเชฟแนะนำไล่ทานเป็นลำดับจะช่วยไล่ระดับความเผ็ด เริ่มจากตัวสีเขียวนะคะ ตัวนั้นจะเป็น chimichurri เราจะเสิร์ฟเย็นนะคะ จะเห็นว่าเขาอาจจะมีเกล็ดน้ำแข็งบางๆค่ะ
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็ตรงกลางนะคะจะ inspire มาจากซอสพริกศรีราชา ตัวสุดท้ายเป็นน้ำพริกเวียงป่าเป้าค่ะ เราใช้ปลาแห้งตัวเล็กๆจากอำเภอเวียงป่าเป้าในการทำค่ะ เลยเป็นที่มาของชื่อ ด้านบนจะเป็นเมล็ดงาขี้ม่อนค่ะ
ครับ
Enjoy ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือสดไทยวากิวนะครับ
เขาเป็นเองนะเนี่ยไม่ได้บอก
เพราะว่าเห็นแม่บ่อย
ดูดีมาก แล้วก็จะมีแบบซอสทั้งหมด 3 ตัว
จริง เห็นแม่บ่อยแล้วแบบว่าเห็นแม่แบบถ่ายลงถ่ายรูปสลิปแม่แบบชอบถ่าย
ก็ไล่เรียงไปเดี๋ยวเรามาชิมกันนะจ๊ะ เนื้อเปื่อยมากทุกคนดูดิ อืม อื หอม เดี๋ยวเรามาชิมกับตัว dipping
เฮ้ยจานนี้คือดีมากคือ love เลยอ่ะเป็นเนื้อเนื้ออะไรนะเพื่อน
เขาบอกไทยวากิว something อะไรเนี่ยเลยจำไม่ได้อืม
ไทยวากิว อร่อยเนาะกับซอส
แล้วก็เป็นไอ้ top dipping อือฮึ
อร่อยไหมคะพี่ไอ
อร่อยค่ะจากฟาร์มอะไรไม่รู้ที่ขอนแก่น
อืม
เออเออ
จากฟาร์มที่ขอนแก่น
ใช
ใช่ไหม
อ่ร่อยมาก
เราเป็นเด็กเลคเชอร์ที่ไม่ดี
หลังห้องจ้ะ
หลังห้อง
เด็กหลังห้องจ้า
ไม่ค่อยได้ยิน
อืม
ฟรีเลย
ขออนุญาตแนะนำสำหรับจานนี้นะคะจะเป็นเมนูขนมจีนแกงคั่วค่ะตัวซอสที่กำลังจะเทนะคะ
ครับผม อืม
อะไรปลากุเลาอะไรไม่ใช่หรอคุณสราวุธเออจริงๆได้ยินอย่างนั้นนะลองถามเขา
เอาเหรอ กูตอบผิดไปเลย
มึงกินเมนูเดียวกันปะ
กูงงเจ้ไอกับไอแม่
อ้าวสั่งแยกเหรอวะ
สั่งแยก
อ๋ออุ้ยเพื่อนผัดเห็ดอ่ะ
อ๋อมี เมด
อ่ะ
มึงมีมีคนกินเมนูเดียวกันปะ
เออ
ใช่น้ำยา
ใช่น้ำจานน้ำยา
น้ำยาของใต้ใช่ไหมไม่น้ำยา
ใช่
แกงเหลืองเลย
อุ้ย
แกงเลือเออฟิล
อืม
แดงเหลืองเหรอ
นั้นนะแบบพริก
อืม
คอร์สนี้อาจจะออกดูไปทางใต้หน่อยแต่จริงๆแล้วเชฟท่านนี้จะไม่ได้เน้นไปที่ภาคใดภาคหนึ่งค่ะ
พริกใต้
เราแต่ละคอร์สเราจะมีผสมผสานจะเน้นเป็นอาหารท้องถิ่น
อืม
แต่ด้วยความที่เชฟเป็นเอ่อครึ่งเหนือครึ่งใต้ คุณพ่อเป็นคนเหนือคุณแม่เป็นคนใต้
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ คุณพ่อเชฟเป็นคนกำแพงเพชรคุณแม่เป็นคนนครค่ะ
อืมอร่อยมากปลาอร่อยมาก
เชฟก็เลยเหมือนได้รับอิทธิพลมาตอนสมัยเด็กๆค่ะ
อืม
อืม อร่อยมากครับ
อร่อย
ปกติเป็นคนไม่กินเผ็ดมากนะ แต่ก็เลย
อืมเพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะอุ้ยหมดแล้ว
อร่อย
โอ้ยเพื่อนเหงื่อแตกอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าเล็กกินไม่ได้
ใช่
ด้านนี้แต่ว่าเชฟต้องการแค่เฉพาะกลิ่นเขาเบาๆค่ะ
แน่ๆอ๋อ
แล้วก็ตัวน้ำซุปนะคะจะมี base เป็นขมิ้นเหลืองนะคะขมิ้นเหลืองจากทางใต้ค่ะ เพื่อให้ได้รสชาติที่เข้มข้นมากที่สุด ตัวเนื้อไก่นะคะ จะเป็นไก่สายพันธุ์ที่ชื่อว่าไข่มุกอีสานค่ะ เขาเป็นไก่สายพันธุ์เนื้อ เรานำมาจากแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นไข่ไก่ออร์แกนิกนำมาทำเป็นไข่ตุ๋นนะคะ ตุ๋นแบบ slow cook ค่ะแบบสไตล์ญี่ปุ่นเพื่อให้เขา
ค่ะ ไม่ได้เลยอะกินปุ๊บหายใจไม่ออกเลยไม่ใช่แค่ลมพิษขึ้นนะหายใจไม่ออกแล้วกูต้องกินยา
อืม
อืม
แต่สดชื่นนะ
เมื่อวานกูนอนสิบสิบสองชั่วโมง
ใช่แต่สดชื่นมากเลยอ่ะแบบ
อืม มันก็ถึงแบบ
กลิ่น ใช่
อืมอร่อย
สดชื่น
ก็กูได้ยินเขาบอกว่าขาไม่ใช่จริง
อร่อย
อืม
ขา
มันเหมือนข่า
คือตอนเนี้ย
ฉันว่าขาแหละ
คือตอนเนี้ย
คือตอนเนี้ยคือ
ทุกคนนะเหมือนแบบว่าพูดชื่อ
ที่คนละเมนู
ใช่
คุย
คือเขามา present อะไรปุ๊บอะก็คือเหมือนแบบ
เขา present เมนูหนึ่งแต่เราอะแตกมาเป็นหมด
แตกมันเป็นเรื่องอื่นหมดคุย
เราอยู่ร้านเดียวกันปะ
เมนู
ไม่รู้เรื่องแล้วก็ถามกันเฮ้ยตกลงเมื่อกี้มีอะไรบ้างวะก็คือแบบไม่รู้เรื่อง
คืองงอ่ะตกลงเมื่อกี้เป็นขาหรือขิง
เหมือนเมื่อกี้ปลาอะไรวะ
เอาเมื่อกี้นี่เป็นซุปญี่ปุ่น
ปลากระพงเอยปลาเก๋าปลาอะไรมั่วกันไปหมด
นี่บอกปลากระพงไม่นี่บอกปลาอะไร
กูบอกว่าปลากุเลาแล้วเธอ
ปลากระพงเธอปลากุเลาสรุปว่าปลาเก๋าจ้ะ
เรา
ปลาเก๋าปลาเก๋างงไปหมด
ไม่มีใครถูกจ้ะ
ไทยค่ะ เป็นน้ำพริกจากจังหวัดสงขลาค่ะ โดยน้ำพริกตัวนี้ค่ะจะมีความหวานหอมจากกะทิที่นำไปเคี่ยวบนไฟมีรสชาติแตกต่างกันไปค่ะ
ครับ
ขอที่สองค่ะจะเป็นเอ่อไข่แดงดองค่ะ โดยเชฟตั้งใจนำเสนอไข่เป็ดออร์แกนิกค่ะ จากไร่หินประสิทธิ์ฟาร์มจังหวัดนครปฐมค่ะ โดยข้าวตัวนี้ค่ะ เขาจะเปรียบเทียบว่าชาวไร่ชาวนาค่ะ เปรียบเทียบว่าเขามีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้จึงเป็นชื่อของเขาค่ะโสมาลี
โสมารี
และตัวที่สองค่ะ ข้าวทับทิมชุมแพค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นข้าวที่ผสมระหว่างข้าวหอมมะลิค่ะกับข้าวสามหยดของทางใต้ค่ะ
อ๋อ
ทั้งสองตัวค่ะ เป็นข้าวจากจังหวัดสกลนครค่ะนับเป็นตัวไหนบ้างดีคะ
นี่แล้วก็มีตัวปลาหมึกน่าทานมากครับ
แซ่บทุกจานเลยอะเพื่อน
แล้วก็มีอันนี้
ไม่สำรับหนึ่งใช่ไหม
แซ่บทุกจานเลื
อ ม
ย คือแบบทานไม่ทันแล้วนะตอนเนี้ยอิ่มอะเผ็ดอะ
วันนี้เพื่อนไม่กินเล้งก็เลยเอามาหมดเลยจ้า เย้
แซ่บทุกแซ่บอะแต่อาหารแซ่บไม่สู้
เดี๋ยวลองน้ำพริกก่อนนะ
มีการก็เป็นเฟิร์สซีเยอะมึงกูให้ผักมึงเลยแล้วกันปลาหมึกก็จะดีนะชิมผักให้หนึ่งสิ
อืม
อืม
ผักกูอะ
ได้ได้เลยครับ ครับผม ขอบคุณครับ
อืม
อืมรสเนาะ
อย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน
ดีมาก
น้ำ
อุ้ย
ชอบแบบ
อืมอร่อย
แกงส้มอ่ะ
อร่อย
แกงส้มภาคกลางจัดจ้าน
เออถ้าจะมาทานให้มันฟูขึ้นมา
อันนี้เป็น pre-dessert นะคร
อีนะไออะไรน่าจะชอบโอเอ๋
ับนี่มีโอเอ๋วข้างล่างแล้วก็จะเป็นแบบมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งดูแล้วคืออินกว่าพวกกูอีก
อยากลืมหัว
อ่าฮะข้าวเหนียวลืมผัวใช่ผมเคยได้ยินอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ในการเอ่อปั่นทำไอศครีมแทนผงทำไอติมค่ะ แล้วก็ข้างล่างค่ะจะเป็นขนมบ้าบิ่นที่ป๊อปเอาน้ำมะพร้าวอ่ะไปนวดแล้วก็เอาไปย่างค่ะ สีขาวข้างๆจะเป็นมะพร้าวกะทิค่ะจากประจวบข้างบนที่น้องกำลังตักจะเป็นหัวกะทิที่ป๊อปเอาไปเคี่ยวจนเหนียวค่ะ
บาร์บี้
แล้วก็เหมือนใช้เอ่อไนโตรเจนเหลวช่วยสกัดให้เขาเป็นผงค่ะ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับซอสโตโนแล้วก็
อืม
cashew nut ค่ะ enjoy แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากสำหรับวันนี้ค่ะยินดีมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวมาอีกนะคะ
ยินดีมากเลยค่ะกำลังเปลี่ยนคอร์ดเดือนหน้าพอดีเลยค่ะ
รอจะเรามาอีกวันที่สิบสามไม่เปลี่ยนใช่
โอ้บ้าบิน I love บ้าบิน ชอบกินมาก
อร่อย
อืมอืม
อร่อยชอบมากมันมีของหวานดี
ติดจบได้ดีมาก
อืม
ไปทุกคน
โอ้ไม่
อิ่มหรือยัง
โอ้ย
ไฮทีต่อจ้าล้างปาก
มาทีต่อไปเลยจ้าโอ้โห
อ่า
เมื่อกี้ที่กินไปก่อนหน้าเนี่ย
มันรวมๆกัน
ก็คือคิดว่าหมดแล้ว แต่สรุปแล้วก็คือมีอีกจ้า
จำเธอได้ชี้ใหญ่เขาจำเธอได้ชี้
นี่เล็กได้อีกอันหนึ่งด้วยก็คือชอบมากนี่เย่เย่อะแบ่งกันได้ไม่ว่ากัน
เขาจะต้องจดจำฉัน นี่ชอบกินขนม
ได้ extra ขอบคุณเชฟมากเลยนะครับ
อะไร อ่ะเริ่มไปหาตัวเองเลยอะไรอ่ะไม่อยู่กลางโต๊ะเลยนะอุ้ยอุ้ยของ
ใช่ค่ะ ไม่ให้ใครกินทั้งนั้น
เฮ้ยมีการมีการแย่งกันแล้ว
กูขอโทษเพื่อน เพื่อนกูขอโทษกูขอโทษ
ครบหมดแล้วนะครับนี่อร่อยมากๆทุกคนก็มาลองกันได้นะครับ
ที่เราชมมันชอบ ใหญ่ พบกันไว้เถอะ
ที่ร้าน L Hop นะครับ
พบกันไว้เถอะไม่ชมกันเอง
ก็ยังไงใครอยากรู้อะไร detail ยังไงก็
พบกัน
อ่ะพลังบวกพลัง
พิมพ์มา
ใช่
บวก
ถามเราได้นะจ๊ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
เพราะมันเถอะไม่ชมกันเองเพราะว่าสุขภาพจิตเราไม่ดี
บาย